โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ maplestory M <laughs> วันนี้เราจะมาดู VTR กัน เอ้ย VTR นี่อะไรนะ Video Tape Recording เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ต้องเป็น VCR ป่ะ โอเค Video Clip Recording เทียบ skill เลยแล้วกัน ระหว่าง Notepad กับที่ลงเมื่อวานสนามจริงกับ Notepad เป็นช็อตๆเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ตั้งแต่เข้ามาวิธีสู้ ไปครับ เมื่อวาน สำหรับที่ที่จบมันได้ก็ประมาณโลตัสได้ ผมว่าโลตัสเก่งกว่านิดนึงนะ โลตัสมีท่า one hit kill เยอะอยู่ ไอตัวนี้ไม่ค่อยมีท่าอะไรที่ทำให้เราตายได้ภายในช็อตเดียวนะ มีอาจจะมีแบบยากแหละ โอเค งั้นเดี๋ยวกลับตัวหลักไปดูนี่ก่อน damage analysis ก็คือวิจัย damage เมื่อวานเราอยู่ประมาณอันดับ1อันดับ2เนี่ยใกล้ๆกันไม่ต่างกันมาก top three นี่พอๆกัน ผมตีตัวนี้เข้าแรงกว่าเดเมียนนะ เดเมียนตีเข้าสูงสุดที่21เฉลี่ยที่21แต่ตัวนี้ ไอชอน เราตีเข้า27ล้านเพราะว่าเรามี arcane เกิน 150% นะ จังหวะ damage drop นี้ก็คือจังหวะที่มันมีเกาะนะ จังหวะสุดท้ายจะมีเกาะกัน 90% แล้วต้องถอดทีละชั้น วิธีดู arcane ก็ไปที่บอสเลยก็ได้นะ ในหน้าห้องบอสก็มีบอก ตรงนี้เลยจิ้มนี่เลยปึ๊บ นี่ตอนนี้ arcane ของเราอยู่ที่ 150% ก็คือเราจะได้ cap เพิ่มอีก5 ล้าน 4นะ แล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 50% ถ้าแบบยากก็ตอนนี้เราอยู่แค่นี้ คือมันใช้900 990มั้ง วิธีคิดง่ายๆก็ เราเอา600มาคูณ 1.5 ได้เลยนะ ปึ๊บ นี่เราต้องมีดันแบบยากต้องมี990แต่ผมบอกเลยว่าแบบยากเลือดแม่งโคตรเยอะไปดูช่องชาวบ้านมาแล้ว มันมีเซิร์ฟ NA มันเพิ่งรีซีเซิร์ฟวันนี้ เลือด ประมาณ20,000 3xxx แต่ประมาณเนี้ยเลือด แบบ เลือดแบบอะไรนะแบบยากอะเลือดประมาณนี้ ถ้าเฉลี่ยเราต้องตีคนละเท่าไหร่นะคนละ 2,300อะปกติเราตีโลตัสตีเดเมียนอะอยู่แค่500ถึง300เองนะ หมายถึงผมนะ ไอ้นี่ต้องตีถึง2,000กว่า แบบยากเพราะฉะนั้นแบบยากเราไปไม่ได้แน่นอน แบบปกติเลือดเท่าไหร่ไปดูในคลิปนี้ทีหลังแล้วกันเอาจริงวิธีดูแบบปกติก็ดู Battle Analysis ตอนจบเลยก็ได้13 13.5 โอ้โหไม่คำนวณกับแป๊บนึง คำนวณเปอร์เซ็นต์ย้อนกลับนะ ก็คือถ้าเรารู้ว่า360 B เนี่ยคือ 13% เราก็เอา 13% ตั้ง ไม่ เอา 360.74 ตั้ง หารด้วย เปอร์เซ็นต์ที่เรามี 0.8% ปึ๊บแล้วก็เท่ากับโอเคเลือดบอสก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ เลือดบอส 2,006 B นะโลตัสมันเลือดเยอะกว่านี้นะแปลว่ามันอาจจะกากกว่าโลตัสนิดนึง แล้ว skill วัที่คิวไม่ค่อยมีผมว่ามันอ่อนกว่าโลตัสอ่ะเลือดมันน้อยกว่า อ่ะถ้าเกิดเราเปอร์เซ็นต์ย้อนกลับอีกทีนึงก็คูณ 1.38 จะต้องเท่ากับ 360 โอเคเท่ากับ360นะประมาณนี้ เลือดมัน 2,614 นะประมาณนี้อ่ะมาถึงบอสจะแบ่งออกเป็น3หลอด phase 1 phase 2 phase 3แต่ว่า ถ้าเกิดหลอดม่วงอ่ะมันเข้ามาจนเท่ากับหลอด HP ที่เหลืออยู่อ่ะมันจะเปลี่ยน phase ทันที ก็ตามที่มันบอกในภาพนี้ถ้าเกิดหลอดม่วงเด้งขึ้นมาเท่ากับ HP อ่ะมันจะเปลี่ยนเป็น phase 2ทันที ก็ หลอดม่วงจะเพิ่มต่อเมื่อ ใช้ท่านี้นะทำงานก็คือ เราไปโดนท่าบอสบ่อยๆ โดนฟันบางท่า โดนบาง skill ไหมมันก็จะเพิ่ม แล้วก็อยู่ใกล้เสาที่เป็นสีม่วงก็จะเพิ่มเหมือนกัน พอเต็มปุ๊บมันก็จะระเบิดท่านี้ออกมา แล้วก็จะไปเพิ่มเกรดให้เกรดม่วงเนี่ย เกรดม่วงเต็มเร็วขึ้น เกรดม่วงกระฉูดขึ้น คือตอนที่ผมลงครั้งแรกก็อาจจะ ไม่ได้ดูอะไรมากเพราะว่า skill แม่งสีม่วงด้วยประเด็นอะ ดูพื้นโคตรยาก เดี๋ยวจังหวะดูจังหวะแช่เสานะอันนี้ยังไม่โดนนะ อันนี้ผมยืนตรงเสาม่วงวะอันนี้เสาม่วงวะอ่ะเกรดเริ่มเพิ่มแล้วอันนี้ยังไม่โดนโจมตีนะ นี่คือผมยืนแช่นะยืนแช่บ่อมือม่วงๆเนี่ยว่าสุดระเบิดด้วยเนี่ย6,000 6,000 6,000เนี่ยคือไม่เห็นไง skill ตัวเองก็ม่วงเหมือนกัน คือจะปิดเอฟเฟกต์มันก็ไม่ได้ปะเล่นเกมปิดเอฟเฟกต์มันก็ไม่เท่ดิครับ เราจะไม่ปิดเอฟเฟกต์เด็ดขาดจะโดนก็โดนไป คือ ปิดเอฟเฟกต์ก็ตีมนี่ครับไม่ได้ไม่ได้ วิธีทำให้หลอดม่วงลดเห็นนี่ปะสีทองทองก็ ถ้าเราไปยืนอ่ะ มันจะเอาสีทองเนี่ยมาลดเกรดนี้ เนี่ยผมยืนอยู่เห็นไหม มันสีทองจะมาเติมให้เกรดนี้หายไป อันนี้เรายืนแช่เรายืนแช่สีม่วงเนี่ยไม่เห็นอ่ะมันมองยากอ่ะมันดู skill ตัวเองกับ skill ชาวบ้านเนี่ยม่วงๆเนี่ย เกรดเต็มเนี่ยเมื่อกี้โดนระเบิดด้วย หลอดดีเลย แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นโดนเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ท่าฟันฟันฟันทั้งหลายอ่ะ เป็นเปอร์เซ็นต์เลือด โดนประมาณ60,000มันถ้าจำไม่ผิด เกือบ70,000ก็ประมาณ1 ใน 3ได้ประมาณ 30% แล้วคำนวณคร่าวๆแล้วกันไม่ต้องเป๊ะมาก อ่ะพอมันเปลี่ยน phase ปุ๊บเนี่ยเปลี่ยน phase แล้วเปลี่ยน phase ก่อนที่จะถึงหลอดนี้อีกนะ อันนี้เข้า phase 2แล้วเพราะว่าหลอดเลือดกับหลอดอาฆาตแต่มันมาบรรจบกันมันก็เลยเปลี่ยน phase เลยเนี่ยดูเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้งปุ๊บปุ๊บเนี่ยระเบิดรัวม่วงๆเนี่ยทำให้เราเพิ่มหลอดนะ พอเข้ามาปุ๊บเปลี่ยน phase Phase 2เล่นเหมือน phase แรกแหละถ้าเรายืน ใกล้ๆอันเนี้ยมันก็จะลดเกรดสีม่วงเรา ถ้าเราไปยืนให้มันฟันเนี่ย40,000เนี่ย <laughs> เกรดเด้งไงเกรดเด้งไง แล้วก็ไปยืนใกล้เสาม่วงนี่ก็เพิ่ม พอเพิ่มระเบิดปุ๊บก็ไอเกรดอาฆาตที่3ก็มาเร็วเหมือนกัน พอเกรดอาฆาตที่3เต็มเร็วเนี่ยเดือดร้อนนะเพราะว่า ร่าง3ไม่มีโล่ทำให้เรา damage ช้าลงไปอีกแค่จะบอกว่าเข้า phase 2เร็วผมไม่สนใจนะอันนี้ผมบอก skill เลยว่าอะไรทำอะไรบ้าง ผมจะเล่นในสไตล์ของผมเท่านั้น โอเคนะ คือถ้าเราเข้า phase 2เร็วถ้าเกิด damage เราไปปิดตรงนี้ไม่ได้เราเข้า phase 3มันก็จะถึงเร็วกว่าเดิมแล้วก็ไปเจอร่างโล่ phase 3นานขึ้นอีก ร่างโล่ phase 3ฟันไม่เข้านะ phase 2นี่เหมือน phase แรกแต่ว่าฟันรัวกว่าเดิม แล้วก็ มีท่า4ฮิตด้วย combo 4ฮิตอ๋อใช่มันมีลูกแก้วที่พื้นถ้าเรามันอยู่ใกล้กันปุ๊บระเบิดปุ้มเป็นการไปที่พื้นก็ เพิ่มหลอดเข้าไปอีก เพิ่มหลอดเข้าไปอีกปุ๊บตอนเมื่อวานลงอ่ะคือลงครั้งแรกเราแบบ ยังไม่รู้อะไรบ้างก็เข้าไปตีนัวๆไป ยังไม่รู้อะไรมากก็นั่นแหละคนเราก็ต้องมีอะไรนะซ้อม ต้องมีทดสอบ ใครมาวันแรกจะเก่งเลยใช่ไหม ในตอนนี้มันจะเข้าเฟส3แล้ว ถ้าเกิดมันระเบิดทั้งจอให้เราเข้าไปในโล่นี้นะโล่เนี่ยโล่นี่มันจะขึ้นอยู่ที่หุ่นยนต์ไอหินตัวที่มันตัวสีขาวตัวสีเหลืองเนี่ย ก็กระโดดไปข้างในปุ๊บมันก็จะไม่โดน damage นะ ถ้าแบบ hard แต่ตายแบบนี้บอกว่าไม่ตายแต่ว่าผมก็ไม่ได้กล้าโดนนะ ก็ฝึกหลบไว้ก็ดี อันนี้เข้า phase 3เนี่ยมีโล่ไหม โล่กัน damage ดูดิฟันจาก27เหลือแค่26เหลือแค่ 2.6 อ่ะหายไป10เท่าอ่ะนี่ม่านแห่งความละโมบก็คือไอ้ barrier เนี่ย มันจะมีทั้งหมด6ชั้นชั้นละ 15% สูงสุดที่90ก็มาถึงอ่ะมันมี6ชั้น ก็แปลว่าเมื่อกี้เราฟัน27ล้านได้ไหม27ล้าน เหลือแค่นี้ ก็แปลว่า 10% ของ27ล้านก็เนี่ยเหลือแค่นี้ วิธีแก้ก็คือคราวแล้วในคลิปเนี่ยผมพูดผิดไปนิดนึง คือเวลาเราเข้าเฟสนี้เราจะกลายเป็นสีเหลืองตรงนี้ใช่ไหม เราต้องเอาสีเหลืองเนี่ยให้เต็มปุ๊บ แล้วมันก็จะระเบิด ทำให้เกาะแตกเนี่ยมันทำให้เต็มปุ๊บมันจะเป็นปล่อยท่านี้ใส่บอสมันจะปลดโล่1ชั้น โล่ความละโมบ1ชั้น ปลด1ชั้นก็ damage หายไป 15% ป้องกันอ่ะ คือตอนนี้ผมลังเลว่าจะปลดเลยหรือว่า จะปลดให้เหลือแค่5ชั้นพอมันก็จะฟันเข้า ประมาณ 85% แต่ถ้าเกิดเนี่ยถ้าเราไปปลด6ชั้นเลยปุ๊บ โล่มันก็จะออกมาทำงานใหม่ตอนที่มัน stun เสร็จนะ มันจะเข้ามึนงงเวลาโล่แตกใช่ไหมพอมันโล่แตกเสร็จปุ๊บโล่กลับมา6ชั้นเหมือนเดิม คือตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะค้างไว้ที่5ชั้น แล้ว damage ไปเรื่อยๆหรือว่า จะฟันให้มัน stun แล้วก็เก็บระเบิดใหม่อันนี้ต้อง ใช้ประสบการณ์ในการเล่นนะอันนี้เพิ่งลงครั้งแรกผมยังไม่ฟันธงอะไรทั้งนั้น ใครจะเป็น pro player แล้วแต่เลยครับผมเดี๋ยวผมลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เล่นเป็นเองครับคือมันมีวิธีสังเกตอยู่2วิธี เนี้ย รูปปั้นม่วง แล้วก็โดนฟันด้วยเกรดสีเหลืองลดนะ เราโดนมันตีอะลดนะ วิธีทำให้เกรดสีเหลืองเพิ่มก็คือ ไปยืนตรงรูปปั้นสีเหลืองกับฟันมันฟันบอสมี2อย่างที่ทำให้มันเพิ่ม จะชาร์จได้ต่อเมื่อเนี่ย เราโจมตีไอชอน แล้วก็อยู่ใกล้ Secret Savior นะก็คืออยู่ใกล้เสาแหละ วิธีทำให้ชาร์จเร็วที่สุดก็คือต้องยืนใกล้เสาแล้วก็ฟันมันไปด้วย แต่ตอนนี้บอสมันมั่วใช่ไหมไม่มีใครลากใช่ไหมคือมันลากยากนะตีแบบที่ damage ใกล้ๆกันแบบเนี้ย ไม่รู้มันจะตามใครอะ ตีมันไม่ได้มีคนแบกนะแบบว่าไป อยู่ชิดซ้ายชิดขวาได้นะ แต่รอบหน้าก็เดี๋ยว3คน damage สูงสุดก็จะไปยืนชิดซ้ายชิดขวาสักด้านหนึ่งอาจจะมาทางซ้ายเพราะขวาปุ่มบังมองไม่เห็น เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เรายืนตรงนี้มันขึ้นมานิดนึงเห็นไหมเนี่ยค่อยๆนิดนิดทีละทีเห็นไหม เนี่ยเพื่อนแล้วเพื่อนเอ๊ะเดี๋ยวโดนไปโดนสีม่วงอะลด อันนั้นไปยืนแช่ไอ้เนี่ยสีม่วงอ่ะเรายังไม่มีประสบการณ์นะก็ตามนั้น ตอนนี้เกาะแน่แตกไปชั้นหนึ่งแล้ว damage เพิ่มขึ้น แล้วเห็นไหมเห็นรอยรั่วไหมเห็นตรงเกาะว่ามีรอยรั่วนี่มีรอยรั่วนี่มีรอยรั่วมานั่นหนึ่งแคกแล้วเนี่ยปกติมันจะตามตัว damage นี่แหละ ท่านี้ก็หลบไม่ยากนะคือแบบเสาเยอะมากโอกาสที่จะโดนน้อยมาก นี่ระเบิดแล้วระเบิดแล้วจังหวะนี้ยืนแช่เสาแล้วฟันมัน น่าระเบิดแล้วนี่ระเบิดแล้วเบิ่มเกาะแตกนี่มีรอยร้าวรอยร้าวรอยร้าวเห็นไหมรอยร้าว ตอนนี้ผมว่าน่าจะปลดไปประมาณ2ขั้นละ ปลดไปแล้ว 30% เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะชำนาญกว่านี้ รอบนี้ก็ลองไปก่อนเนี่ยยืนแช่สีม่วงเนี่ย <laughs> ยืนแช่สีม่วงมองไม่เห็น ยืนแช่ปุ๊บเห็นไหมหลอดไปขึ้น ห้ามยืนแช่ เอาง่ายๆมีคนลากไปทางใดทางหนึ่งอะ จบ ตอนนี้มันตามผมแล้วเพราะผมใช้ท่าไม่ตาย นี่โลแตกโลแตกอันนี้ยังแตกเท่าเดิมอยู่นะยังไม่มีใครชาร์จเพิ่ม เอาคราวหน้าอาจจะต้องเรียงตัว damage ให้ไปอยู่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วก็ แก๊งที่เหลือเนี่ยไปยืนชาร์จมาแล้วก็กระโดด เอาไอ้เนี่ยมาระเบิดใส่บอสตุ้มตุ้มตุ้มให้เกราะมันแตกแค่นั้น มันก็จะง่ายขึ้นกว่านี้ที่ damage เยอะก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากก็ตีๆไปแล้วก็ระเบิดสัก 2-3 ชั้นก็น่าจะตายอยู่ อันนี้ตี้นี้ damage ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะ ตี้ที่จบโลตัสได้อะ เพิ่มมันกากกว่าโลตัสนิดนึงด้วย ส่วนของที่ drop ก็ นี่ drop นี่ <laughs> drop มา5ชิ้น แล้วก็มีนี่150อัน แล้วก็มีความสำเร็จให้อีก2อัน ไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยวนะผมรับไปแล้วปะนี่มันให้ไป5อัน ชึบ ให้ไป5อัน อันนี้ที่ตีบวก อันนี้ที่ตีบวก อันนี้เหรียญตาแต่ว่าต้องชนะแบบยาก อันนี้น่าจะสู้ไม่ได้ตอนนี้ อันนี้คือ achievement ที่ได้นะ โอเคประมาณนี้อ่ะกลับเข้ามาดูในเกมได้ อันนี้ โอเค นี่มันใช้ทั้งหมด 130 อัน คือ อันนี้คือได้10อันเพราะว่าเราได้จาก quest ใช่ไหม ตีกลมๆเลยอาทิตย์หนึ่งได้5อัน แบบดวงดีๆเลยนะ บางคนผมเห็นได้3ด้วยซ้ำเดือนละ20แผ่น โอ้โหก็จะครบกี่เดือนเนี่ยคูณเอากันเอาเองนะให้เตรียมกลมเลยผมว่า10เดือนได้พอดี ไขมอนอีก15เม็ด แบบ hard เราก็บอกว่าแบบ hard เราก็ไม่ไหวนะเลือดมันเยอะไปอ่ะตีผมไม่ไหวแน่นอนแค่อยากแบบดูแบบจบได้นู่นเลยฮะผมว่าช่องเจมีน่าจะจบได้แน่นอน damage ผมไม่น่าพอ นี่ผม cap แค่ 28เองนะ ก็เนี่ย cap 28ทำ damage ได้1ใน3อ่ะ top three อ่ะก็เนี่ย damage ประมาณนี้จบได้แล้วเวลาเหลือด้วยก็แปลว่าเราอาจจะ cap น้อยกว่านี้ก็ได้ ผมว่าสัก22 20บวก25สักคน2คนอะไรแบบนี้จบได้ชัวร์ arcane ก็330นะ สำหรับร่างแรก แนะนำว่า230ไปเลยดีกว่า230ไปเลยเพราะว่ามันจะได้อันนี้ ได้ cap อีก5ล้านเนี่ย สมมติถ้าเรา cap 20ก็จะกลายเป็น25ล้านผมว่า cap 20ซันตี้ก็ไหวนะ ถ้าตีถึง cap กันอะ แต่ว่าผมว่า arcane จำเป็นต้องถึง330เองอะมันควรจะถึงปะ <laughs> ประมาณนี้แหละ นี่ดูท่านี้ของผมนะท่าม่วงๆเนี่ยแม่งเหมือนของบอสเลยอะ อีท่าอะไรวะท่าโชเวอร์เนี่ยที่พื้นเนี่ยแม่งอยู่ใกล้ๆกันเนียนๆดูเดี๋ยวม่วงๆเนี่ย จะให้เราปิดเอฟเฟกต์มันก็ไม่ใช่ทางใช่ไหม มันไม่ได้อะปิดเอฟเฟกต์ไปเท่ ปิดเอฟเฟกต์ติ่มเลย โอเคครับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแหละ เอาไว้เจอกัน See you again next time.